สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ถ่ายคลิปท่ามกลางสายฝนนะครับ พอดีที่จังหวัดแพร่นะครับฝนตกนะครับแต่ก็ตกไม่มากครับแสงอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ตามสัญญาครับจากชุดก่อนนะครับขายดีเป็นอย่างมากครับชุดนี้มาอีกแล้วนะครับ กับมีดที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นงานตอกลายนะครับสวยงามครับจะมีอยู่3ทรง4ทรงนะครับ อย่างตัวนี้เป็นทรงมีดแคมป์นะครับ นี่ครับสวยงามครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับดูการตอกลายดูการขัดผิวนะครับ สวยงามมากครับ ทรงมีดแคมป์นะครับ ไซส์มาตรฐานเลยนะครับใบยาวอยู่ที่11นิ้วครับ นี่ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันหนาปึ๊กเลยครับ 6.5 มิลนี่ครับ ตีไล่มาไล่มาไล่มานะครับ หนาดีจริงๆนะครับหนักมือดีนะครับ เวลาใช้ฟันไม้ฟันอะไรนี่สนุกแน่นอนนะครับ นี่ก็ราคาเดิมครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับราคา นะครับราคาใบละนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม กับเล่มที่1ครับ11นิ้วครับส่งมีดแคมป์มาเชเต้นะครับ เล่มที่2ครับ ใบยาว10นิ้วครึ่งครับ นี่ก็ไซส์มาตรฐานเหมือนกันนะครับความกว้างเกือบ2.2 นิ้วเลยนะครับ2.2 นิ้วครับถ้าวัดตรงนี้นะครับ สันประมาณ 6.5 มิลนะครับ เก็บงานดีนะครับดูครับดูการทำผิวครับเรียบนะครับสนิทนะครับ น่าใช้งานนะครับไปใส่ด้ามสวยๆนะครับ ใบที่3นะครับ ใบยาวนะครับ 10.8 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.1 กับ 2.2 ครับสันประมาณ 6.5 มิลครับ ถ้าไปใส่ด้ามแกะสลักหรือว่าด้ามไม้พยุงสวยๆเดี๋ยวผมลอง ทาบให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ไม้พยุงดำนะครับ ปลอกคอทองเหลืองนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เวลาใส่ดูแล้วนะครับสวยงามมากนะครับ เนี่ยถ้าใส่สนิทมันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับ เป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวลองด้ามแกะสลักนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามแกะสลักนี่พญาวานรนะครับ หรือหนุมานนะครับ ลองทาบดูนะครับ เอ้าทาบดูก็สวยงามมากนะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ใบละ 1,500 นะครับ ตัวนี้เป็นมีดควานช้างครับเพิ่งทำเสร็จมาใบเดียวนะครับ ใบยาว 11 นิ้วครึ่งนะครับใบกว้าง 1.8 นิ้วนะครับ ผมว่าสวยนะมีดควานช้าง เดี๋ยวผมจะลองทาบกับด้ามไม้พยุงสีแดงสดดูนะครับ เนี่ยถ้าใส่เข้าไปนะครับ มันเป๊ะจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ไล่มุมตรงสันมันพอดีเลยนะเห็นไหมครับ มันโค้งพอดีเลย สวยงามมากนะครับ ด้ามนี้ก็ขายแยกต่างหากนะครับนี่ ขายแยกต่างหากด้ามละ700นะครับ ด้ามละ700 บาท นะครับ หรือว่าลองใส่ด้ามตรงนี่ ด้ามตรงตัวนี้ก็เป็นไม้พยุงเห็นไหมครับใส่ปอกทองเหลืองปิดหัวท้ายนี่เป็นรูปพญาครุฑ ปิดหัวท้ายนี่ลายท้ายสวยงามมาก ท้ายก็เป็นรูปพญาครุฑอีกเหมือนกันนะครับ เนี่ยลองดูนะครับลองทาบดูนะครับ มันก็เป๊ะอีกเหมือนกันนะครับ คือรูปทรงของใบมีดมันสวยนะครับ รูปทรงใบมีดมันสวยอยู่แล้วนะครับใส่อะไรก็สวยนะครับ นี่ครับ 1,500 ครับผม ตัวนี้ก็เป็นทรงผสมผสานครับระหว่างมีดทำครัวครับ ใช้ฟันไม้ฟันอะไรได้หมดครับ เนี่ย สวยงามนะครับ ใบยาว10 นิ้วครับมาตรฐานเลยนะครับ โอ้นี่ใบกว้างเข้าท่าดีครับ นี่ 2.4 นิ้วครับใบกว้างนะครับ 2.4 สันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับค่อยๆตีไล่ไปเก็บงานดีครับ เก็บงานดีเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามีดสไตล์เนี้ยใส่ด้ามแบบไหนจะสวย ด้ามท้ายงอ มันก็สวยครับเห็นไหมครับ สวยนะครับ ด้ามตรงเดี๋ยวลองดูด้ามตรง ก็ ไปได้นะครับสวยไปได้อยู่ครับ แล้วแต่มุมมองของคนชอบนะแต่โดยตามปกติมันไปได้นะครับใส่ได้นะครับ เนี่ยครับมันไปได้นะครับ น่าใช้นะครับผมว่านะ สับกระดูกสับอะไรนะเนี่ยน่าใช้จริงๆครับ 1,500 ครับ 1,500 ต่อไปเป็นทรงแลมโบ้ครับ ตรงวัดด้านล่างใบยาว11 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.9 ครับ ตัวนี้ใบจะแคบลงมานะครับ ลองทาบดูนะครับ แต่เวลาเราใส่เราจะกระดกท้ายด้ามนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แหมสวยงามมากนะครับ ใช้เปิดทาง ถางป่านะครับ เปิดทางเข้าป่านะครับ สวยนะครับ ต่อมาก็แลมโบ้เหมือนกันครับ เล่มที่7นะครับ ใบยาว11นิ้วครับ กว้าง2นิ้วครับใบนี้กว้าง2นิ้วเต็ม พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ด้ามตรงดูนะครับ โอ้สวยมากครับด้ามตรงนะครับ โอ้สวยจริงๆครับ คือถ้าเหลือจากการขายผมก็จะมาเข้า ทำฝักนะครับเข้าด้ามทำฝักนะครับเป็นงานเก็บสะสมนะครับ แลมโบ้ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่8นะครับ ตัวนี้ 10.9 นิ้วครับความยาวนะครับความกว้างอยู่ที่ 2.1 ตัวนี้ใบกว้างสุดนะครับ ต่อไปครับ เป็นผลงาน ที่เก็บสะสมไว้นะครับก็เป็นเหล็กตลับลูกปืนเหมือนกันนะครับ เซตนี้ทำเป็นเซต ของท้าวเทพสุวรรณนะครับ เป็นด้ามไม้พยุงดำนะครับแกะลายท้าวเวสนะครับ ดูงานแกะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ ลายดอกลายเกล็ดนะครับ ชัดเจนสวยงามไม่มีทิฏฐินะครับ เป็นทรงแคมมาเชเต้นะครับ สวยงามมากครับน่าใช้นะครับน้ำหนักดีนะเวลาจับมันพอดีมือเลยนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่11นิ้วครึ่งครับ ใบกว้างอีกนิดเดียวครับจะ 2.2 นิ้วครับ 2.1 แก่ๆนะครับ ตีไป 2.2 เลยก็ได้นะครับจริงๆนะครับ สันอยู่ประมาณ6มิลครับ ไม่หนักไม่เบานะครับ มาเซตกับ ด้ามไม้พยุงดำเหมือนกันครับ มาดูลายฝักนะครับ เห็นไหมครับ เราทำการแกะสลักนะครับ แกะลายดอกของฝักมีดนะครับ ทำริ้วนะครับ2ชั้นนะครับเป็นริ้วใหญ่นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ทำลายเกล็ดนะครับ ตรงขอบ สันฝักมีดนะครับยาวมาจนถึง ปลายฝักนะครับ เนี่ยทำการลบเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่หมุด ท้าวเวทไว้นะครับ ดูอีกด้านครับ เนียนมากครับเนื้อไม้ครับไม้พยุงดำนะครับ เนี่ยดูอีกด้านครับลายเกล็ดนะครับ ดูมุมนี้ก็ได้ครับ สวยงามมากครับ เล่มนี้เปิดราคาไว้ที่ 5,000 บาทครับ 5,000 บาทนะครับ ไม่แพงสำหรับนักสะสมนะครับ 5,000 บาทนะครับ อยู่ที่มุมแสงนะครับจริงๆเนี่ยอันนี้คือสีจริงนะครับสีจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สีจริงนะครับแต่ถ้าผมหัน มาด้านนี้ แสงโทรศัพท์มันออโต้เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นอีกสีเลยนะครับ เนี่ยแสงออโต้เลยทำให้สีมันซีดเห็นไหมครับ เพราะว่าแสงมันสาดเข้าด้านนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ5,000 บาทครับ พร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อยากให้ได้ไปสะสมนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับใบเปล่านะครับใบละ 1,500 บาทนะครับส่วนเซ็ต พร้อมเซ็ตนะครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ เป็นไม้พยุงดำแกะลายสวยงามมากครับราคา 5,000 บาทครับ โอเคครับสวัสดีครับ